นี่บ่
แม่นครับ
บ่ งวดก่อนที่ว่า 65 นั่นฝันบ่
ฝัน
ฝันคือกัน
แม่น
เพิ่นมากระซิบบ่หรือ
แม่น กระซิบอยู่หู
ผู้ชายคนเก่า
บ่รู้คือกันว่าคนเก่าคนใหม่
งวดก่อนก็ฝันว่ามาบอกคือกัน
แม่น
65
แม่นครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พบกับเจ๊แดง เจ๊แดงไปวัดป่าพุทธรักษาค่ะมื้อนี้ มื้องวดก่อน เพิ่นได้เด็กน้อยมาจาก สปป.ลาวค่ะ อายุ 15 ปี เพิ่นสิพามาบวชอยู่นี่ล่ะ บวชตลอดไป บวชไปเรื่อยๆ อย่างบ่สึกนะ ความเจตนารมณ์เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ให้บวชอยู่นี่ไปก่อนเรื่อยๆ มื้อนี้ได้
ไปนำหาแล้วบ่ พ่อ
งวดก่อนฝันได้
พ่อนั่นจะไปนำหาแล้วบ่
ว่ามีคนกระซิบ มีหยังมากระซิบใส่หูว่าเลข 65 งวดนี้ได้ฝันอีกแล้ว เจ๊แดงก็เลยมาตามหา ตามหา กำลังตามหาอยู่ค่ะ ปู่ก็ตามหา ญาติโยมก็ตามหากัน ยังบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวเฮาไปกินข้าวซะก่อน จั่งสิมาตามหาเพิ่นอีกทีหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแหน่นะคะ สั่งครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ก็ขอบคุณที่ท่านเข้ามาติดตามรับชมคลิปเจ๊แดง ทุกคนทุกคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้คนที่ถ่ายทำ ให้คนที่หาหวย อากาศร้อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าออกแดด บ่ออกแดดก็ร้อน ถ้าเปิดพัดลมก็ร้อน บ่ โอ้ย สิเฮ็ดจั่งใดคะท่านผู้ชม ก็ดีหน่อยที่คนที่มีแอร์เนาะ ถ้าคนบ่มีแอร์ก็อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ก็คือสิไคอยู่ค่ะ อยู่ในบ้านน่ะ อย่าเปิดอากาศให้อากาศข้างนอกเข้า คันอยู่ในบ้านเฮาก็สิเย็นอยู่ ปิดประตูไว้เนาะค่ะเนาะ อย่าให้อากาศข้างนอกได้เข้าไป เพราะว่าประเทศไทยโดนคลื่นความร้อนก็แผ่มาถึงแล้วตอนนี้เนาะ มีความหยาดน้ำค่ะท่านผู้ชม แดงหยาดน้ำ แล้วก็ให้ดูแลสุขภาพเจ้าของ ให้อยู่ในบ้าน อย่าเปิดหน้าตงหน้าต่าง เอาอากาศร้อนเข้ามา ก็สิ คันเปิดเข้ามานี่ โอ้ย ส่ำไฟ ส่ำเอาไฟค่ะท่านผู้ชม ออกแดดบ่ได้ส่ำไฟ น้ำก็ร้อน น้ำก๊อกก็ร้อน น้ำอยู่ในถังก็ร้อนค่ะ เอาไปถามลุงนั่นนำกัน
งวดก่อนบอกตัวใด
อัน 65 แต่ว่า ร่างที่เขามาหาข่อยแล้ว ว่าผมบ่ลองบ่ซื้อเบิ่งอะนะ ไปแล้วมีคนน้อยฟังละ 65 65 ว่าซั่น แต่ผมเลยย่างไปอีกหม่องนึง มันเหลียวเห็นไก่พันไข่ผม เอาขาไก่กูขาหนึ่งไปใส่ว่าซั่น อันนี้นี่
อ๋อ เอากระถืกบ่ทั้งบนทั้งล่างได้นั่น
เออ
บาด ไก่กับเก้าขาหนึ่งกับ 91 เนาะ 65 ติ
มันไอ้ขา ขาบ่มีนะ
บ่
นี่ก้อย ก้อยมันนี่ล่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวอธิษฐานไหมครับ ทำมันรวย ทำมา นี่เขาเจ้า
เจ้าบ่ฝันหรือมันฝัน
เออ ข้อยฝัน
เอาคือว่าสังกะลีฝัน
สังกะลีฝันนี่ ตัวนี้โดน 965 นี่
โอ้ 965
เออ
โอ้ เจ้าฝันได้ 65
ของข่อยฝันก่อนมันแล้ว เจ้าก่อนมันแล้ว งวดที่แล้วของข่อย
บ่
ผมเลยมาอ่านเบิ่งเอามันถืออยู่ตัวนี่ซั่นดอก ปกติผมว่าสิบ่ซื้อเลขกันนะ
แบ่งป่นทางพี้ลูก แบ่งป่นสุดถ้วย
ว่านนี่มาแลง เลยไปเล่นนำผม ว่าใหญ่ๆ ว่าซั่น มีคนมากระซิบบอกเลขผมนี่ว่าซั่น ตัวใดล่ะหำว่า 964 ว่าซั่น
964 ติ
เออ เลยแยกออกให้ฟัง
ผู้ใดน้อมากระซิบยายหลุยบ่
บ่ได้ถามว่าผู้หญิงผู้ชายนั่นล่ะ
ตักป่น ถ้วยหนึ่งป่น ถ้วยหนึ่งลาบ คนละป่น เออ ถ้วยป่นอยู่
ป่นลาบ
อันนี้ลาบมันน่ะ อันนี้ป่นนี่
อันนี้ป่น อันนี้ลาบ
เออ เออ ป่น ป่นมามื้อนี้ 964 ติ
มานี่ ผมเลยว่า เฮ้ย มันคือเลขทะเบียนรถกูแท้หั่น ซั่นดอก คุยกับมัน ว่าเจ้ามันสิไปนอนไสหั่นล่ะ
ตั้งงวดที่แล้วนี่ก็บอกพ่อ
เออ สองงวดที่แล้ว
บอก
965
มันบ่มั่นใจปานใดเลยบ่ซื้อแล้ว ฝันฟังเบิ่งซื่อ
อันนี้อันเพิ่นนั่นเพิ่นฝัน เพิ่นฝันงวดก่อนฝันได้ 65 แม่นบ่ เขามาคุยกันว่า 65
บอกว่า 65 เด้อว่าซั่น แนวคันสิซื้อยายหัดเล่าก็สิจ่มให้ ก็คันสิแกล้งมาอีกเนี่ยว่าฝันเห็นไก่ ไก่พันธุ์ ย่างมาบัดนี้ มันขาขาดขาหนึ่ง
เออ
เล็บขาด มันเล็บขาด ไก่คือขาขาด
แต่ว่าถืกเทิงบนเทิงล่างเพิ่นฝันนั่นน่ะ
เออ
แต่ว่าสังกะลีเพิ่นฝัน 965 ตรงกัน แต่ปานนั้นก็ยังบ่เอาอยู่ โอ้ย
มันซื้อบ่ถืกหลาย มันบ่กล้า
เออ คือกัน คือกัน ซื้อบ่ถืกหลายก็เลยขี้คร้านซื้อ นี่ล่ะสาเหตุที่บ่ถืกนะ
คืนข้อยก็ยังนอนบ่หลับ มันก็ยังมาอยู่หม่องหั่งมันก็ค่ะ ข้อยก็ยังนอนบ่หลับ
บัดนี้มันฝันแล้วแม่นบ่
ย่างอยู่เบิด
ฝัน ฝันใหม่
ฝันใหม่ มันฝันใหม่ มันฝันเมื่อวานนี่ล่ะ มันบอกเมื่อวานนี่
ไปนำหามันเห็นเนาะ ฝันว่าจั่งใด
ตดเอา ตดเอา
เดี๋ยวไปนำหามัน เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปนำหามัน เป็นปู่นำหาอยู่บ่เห็น
ปู่นำหาอยู่
มันลักเมียแล้ว
มันจะนอนอยู่นี่ โอ้ย เมียอะไรนอน
เนาะ
สิไปอยู่ลานนายทักขนาดไปหาเจ้าขนาด
เออ ย่านมันออกไปพุ่นอยู่
ไปเล่นนำ ผมกับยายหากันเลิกเติบ
อาจจะไปเล่นนำพวกตู้เวทตู้หยังสิ
อาจจะไปทุ่งนา
ตู้เวทบ่ไปหรอก
บ่ไป ของมัน
มันไปมันไปแค่นี้ มันได้กิน มันก็กินข้าวนำ
จังนำถามค่ะท่านผู้ชม จังนำถามเนาะ กินข้าวก่อนบัดนี้มา กินข้าวนำกันกับป่นหน่อไม้มา
กินนั่นนะ
เห็นติดตัว เห็นอยู่บ่
เด้อ
อยู่เมรุบ่ ลงมาแล้ว ไปกวาดตาดอยู่ข้างเมรุนี่ ถามดูอดี
ตกใจหมด
นึกว่ามันหายติ
ไปใส่
ฝันว่า
กิน
เพิ่นมาหา
ครับ นี่ผู้ชายเกี่ยวกัน
โอ้ กินข้าวในนี่หมากวน พุ่นน่ะสมุน สมุนอยู่ทางในล่ะ นอกหมากวน เข้านาคแล้วยัง โอ้ย
ยังครับ
ท่องได้ยังล่ะลูก
ปู่ยังไม่ให้ท่อง
หึ
ปู่ยังไม่ให้
ยังบ่ทันได้ท่อง
แม่น
เปิดบ่นี่ เปิดบ่เฮา
ได้
เปิดเลย ปานใดสิให้ท่องปู่ ปู่ปานใดสิให้ท่อง ปานใดสิให้ท่องนาค อ๋อ บวชเข้าพรรษาบ่ปู่ บวชใกล้เข้าพรรษา
ครับ
เติ้นหน้าตาก็คือบวชแล้ว
ว่าเพิ่นมาหา แม่น
เพิ่นน่ะคือคล้ายๆ จังใด
บ่เห็นหน้า เป็นเงาดำ
เงาดำ
งวดก่อนก็มาหาบ่ คนเก่าบ่ที่ฝันว่าได้อันตัวใด 65 บ่
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
965 ก็ฝันบ่ งวดก่อนนี่
แม่น
ฝันว่าจั่งใดงวดก่อน
ฝันว่ามีอ้ายอยู่บ้านมาหา
แล้วว่าจั่งใด
เพิ่นมาหาแล้วเพิ่นบอกว่า เออ ลงมาหาแด่ อยู่กองแหม หมู่คู่มาหานี่ มาหลิ้นนำเขาเด้นี่ เขาคิดฮอดจังซี้ เฮาพัดนอนอยู่เทิง
อ๋อ
แล้วก็เอิ้นลงมาแล้วเฮาก็ย้านแหม บ่ลง อยู่เทิง
แม่น แม่น
บ่ลงมา
อาจสิแฝงเป็นอ้ายมานะ
แม่น
เพราะว่าวัดป่านี่มีหลายอย่างเนาะ
แม่นครับ
อาจสิแฝงเป็นอ้ายมาเอิ้น เพิ่นก็บอกเลขบ่บัดนี้
คืนที่สองฝันแล้วเพิ่นบอกว่า 694 แต่บ่ได้บอกไผ
694
แม่น
งวดนี้บ่
แม่นครับ
บ่ งวดก่อนที่ว่า 65 นั่นฝันบ่
ฝัน
ฝันคือกัน
แม่น
เพิ่นมากระซิบบ่หรือ
แม่น กระซิบอยู่หู
ผู้ชายคนเก่า
บ่รู้คือกันว่าคนเก่าคนใหม่
งวดก่อนก็ฝันว่ามาบอกคือกัน
แม่น
65
แม่นครับ
ตัวใด สามตัวหรือสองตัว
สาม
965
965 งวดนี้ก็บอกอีกตัวใด
งวดนี้บอก 694
694 อันพอนั่นน่ะเพิ่นว่า 964
นั่นล่ะ เอาเพราะเมื่อวานนี้เห็นน้องไปบอกตาอยู่ว่า 694 เนาะ
แม่น
อัน 694 มากระซิบบอกอันบ่อันนี้
แม่นครับ
อ๋อ คือบ๊อบนอนนาไปกระซิบบอกมัน 80 สิตัวผู้เดียวกันก็ได้ เอา ให้ได้มีบุญบวชเด้อลูก คันถูก แม่สิได้บวชให้
ครับ ขอบคุณ
ปู่ก็บอกว่าให้แม่บอก ให้แม่เป็นเจ้าภาพให้
บ่อึดดอกคนเป็น
แม่ เจ้าภาพ แม่น คนเป็นเจ้าภาพหลายบ้านเฮา แต่แม่ก็สิเป็นเจ้าภาพหลักให้ ร่วมกันกับไทบ้าน บวชให้
ครับ
อายุจักปีแล้วลูก
15
15 เต็ม
บ้านเฮาก็สิ ม.3 จบ ม.3
อันนี้เพิ่นคือลูกหลานเพิ่นเดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะ ปู่ไปฮับเอา ให้มาบวชอยู่พี้
น้องเพิ่นก็สิบวชกลางเดือนมิถุนา
เข้าพรรษา เข้าพรรษา
กรกฎา
อ๋อ มาคือเข้าช้าแท้ปู่ปีนี้
ที่น้องเพิ่นก็
694 เนาะ
มีเงาเนาะ เงาผู้ชายดำๆ มาบอกเพิ่น มาหาเพิ่น เพิ่นก็สิเป็นคนมีบุญ ยังน้อย ยังบริสุทธิ์
หน้าตาว่าทันได้บวชก็คือบวชได้เด้อปู่ หน้าตาอิ่มเอิบ
บวช เคยบวชเณรอยู่
เคยบวชเณร
บ่ เคยบวชเณร บวชเรียนบ่ลูกอยู่พุ้น
บ่ บวช
ให้แม่ตู้
บวชให้ยาย
บวชให้ยาย
อ๋อ บวชให้ยาย
เพิ่นเสีย
หน้าตาคือเป็นคนเรียนเขียนอ่าน คือหน้าตาบวชนะ แต่มีบุญอยู่ดอก อยู่นำเฮานี่ล่ะ
ยาวตลอดนั่นล่ะ เดี๋ยวจังสิไปเฮ็ดพาสปอร์ตยาว เอ้ย ขอวีซ่าเลยมั้ง วีซ่านักบวชนักศึกษา
ค่ะ
ปีหนึ่งต่อเท่านั้น
ให้สมปรารถนา ให้มีบุญเนี่ย ให้แม่ได้ก่อสร้างผ้าเหลืองนำ
เออ เดี๋ยวเนาะ ตู้เราสิเป็น
ครับ
ค่ะ ขอบุญ
เราบวชเณรบวชยาว
ขอบุญ 15 ปี อีก 5 ปีก็จะได้บวชพระเนาะ เอาบวชเณรก็ บวชเณรถือศีลได้ก็เก่งกว่าพระพุ้นละปู่
ขอให้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ เพื่อให้เราจะได้เป็น
เจ้าภาพบวช
ให้น้องเพิ่นนะครับ
ปิดไว้หมากวน
ค่ะ ขอบคุณ
จ้ะ เอา
64 กับ 694 นะครับ อย่าลืมเนาะ
ประเทศไชยสมบูรณ์ เอาพาไปเยี่ยมบ้านเด้อ บวชก่อนยังไป
ไปพุ่นละกฐินก็ได้
ค่ะ เอาค่ะ ท่านผู้ชมให้มีโชคกันทุกคน 694 เนาะค่ะเนาะ มากับดีปณิธาน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเด้อ ช่องดีปณิธาน รุ่นหนุ่มรูปหล่อไฟแรงนะคะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ